ท่านอาจารย์
ศิษย์น้องศิษย์น้องใจเย็นๆก่อนโอ้
ท่านอาจารย์ไอ้คนนี้แหละค่ะไอ้คนชั่วคนนี้แหละค่ะ
เออ เออ เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันเรื่องอะไรกันนะ
เออ
ท่านอาจารย์ท่านต้องจัดการเรื่องนี้ให้ศิษย์ค่ะ
ฮะ
ศิษย์พี่ท่านแอบดูข้าอาบน้ำ
เออมา ท่านอาจารย์อะไรกันน่ะท่านถูกใส่ร้ายอ่ะข้าไม่ได้แอบดูศิษย์น้องอาบน้ำเลยนะอาจารย์
นี่เจ้าบังอาจ
ท่านพี่ท่านพี่ยังปากแข็งอยู่อีกเหรอข้าเห็นเงาของพี่เป็นพี่จริงๆเป็นพี่นั่นแหละที่แอบดูข้าอาบน้ำ
นั่นไม่ใช่ข้านะศิษย์น้องฟังข้าพูดก่อนต่อหน้าศิษย์พี่ทุกท่านเลยข้าขอสาบานถ้ามันพูดให้แอบดูศิษย์น้องอาบน้ำแล้วก็มันจะต้องไปตายดีขอให้ฟ้าผ่ามันตายเลย โอ้โหเบิ้ลทีเลย
อาจารย์
แม่งผ่ายกชุดเลย